ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะอัศฮาบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีนอัมมาบะดุวะกัดกอลลอฮุตะอาลาฟีกิตาบิฮิลกะรีมอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعدلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. ขอความรักความเมตตาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้านะครับจงประสบแด่ท่านผู้มีเกียรติที่ติดตามรับชมรายการมูลเหตุแห่งการประทานอัลกุรอานทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ในอายะห์ที่19ของซูเราะห์อันนิสานะครับที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้านั้นได้บอกถึงพฤติกรรมของคนในยุคยาฮิลียะห์นะครับว่าพวกเขานั้นจะ กันกีดกันผู้หญิงนะครับ ที่สามีของนางนั้นได้เสียชีวิตไปเนี่ยพวกเขาก็จะกีดกันไม่ให้นางเนี่ยไปแต่งงานกับคนอื่น นะครับ อันเนื่องจากว่า อาจจะเก็บนางเอาไว้เพื่อที่จะเอาทรัพย์สินของนาง เพื่อที่จะเก็บนางเอาไว้เพื่อเป็น เขาเรียกว่าอะไรฮะ กลั่นแกล้งนางไม่ให้นางนั้นได้ไปมีผู้ชายอื่นหรือว่าไม่มีไปมีชีวิตอื่นหลังจากที่ สามีของนางที่เป็นญาติของเราเนี่ยได้เสียชีวิตไป พฤติกรรมดังกล่าวเหล่านี้ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายเป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเนี่ยได้ประทานอายะห์อัลกุรอานนี้ลงมา โดยพระองค์นั้นได้ทรงบอกว่า วะอาชิรูฮุนนะบิลมะรูฟให้เราเนี่ยได้ใช้ชีวิตอยู่กับพวกนางนั้นบิลมะรูฟ ด้วยกับความดี ฟะอินกะริฮตุมูฮุนนะ ถ้าหากว่านางนั้นน่ะ กระทำความผิดอย่างชัดเจน นะครับโอเคถ้าหากว่านางนั้น ไปเล่นชู้คบชู้สู่ชายไปทำในสิ่งที่เป็นเรื่องผิด อย่างนั้นน่ะเราสามารถที่จะกักขังหน่วงเหนี่ยวนางเอาไว้ นะครับเพื่อที่จะไม่ให้นางนั้นไปมีพฤติกรรมที่ไม่ดีอีกต่อไป แต่ถ้าหากว่านางนั้นไม่ได้มีพฤติกรรมที่ส่อไปถึง การสร้างความเสื่อมเสียแต่ประการใด เราจำเป็นจะต้องให้ความดีกับนางให้ความยุติธรรมกับนาง และบางครั้งพฤติกรรมที่เรานั้นไม่ชอบพระองค์บอกว่าฟาอาซา อันตักรอฮูชัยอันพฤติกรรมบางอย่าง ที่นางนั้นได้ปฏิบัติและเราไม่ชอบในสิ่งนั้นเนี่ย วะยะญะอัลลอฮุฟีฮิคอยรันกะซีรออัลลอฮ์ จะทำให้ในสิ่งนั้นเนี่ยมีความดีเกิดขึ้นมากมาย บางครั้งเราต้องอดทน งั้นการที่เรานั้นจะแต่งงานกับผู้หญิง คนใดคนหนึ่งเนี่ยนะครับ ต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดี ไม่ใช่ว่าเราเนี่ย พออยากจะแต่งงานก็แต่งงานเลยโดยที่ไม่ได้ดูว่าผู้หญิงที่เราแต่งงานด้วยเนี่ยเขามีอุปนิสัยใจคออย่างไรมีพื้นฐานอย่างไร งั้น หะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จึงได้สอน นะครับให้กับผู้ชายคนหนึ่งว่าตุงกีคุลมารอะห์ลิอัรบะอิน ผู้หญิงคนหนึ่งจะถูกแต่งงาน ด้วยกับสี่เงื่อนไขด้วยกันอันที่หนึ่งก็คือลีมาลิฮา ด้วยกับทรัพย์สินของนาง วะลิจามาลิฮาด้วยกับความสวยของนาง ลีฮาซาบิฮาด้วยกับ สายตระกูลหรือว่าสิ่งที่ มี ถูกวางเอาไว้ให้กับนางนะครับ แล้วก็ประการที่สี่นั้นก็คือ วะลีดีนิฮาด้วยกับศาสนา งั้นสี่อย่างเนี่ย เวลาเราจะเลือกผู้หญิง นะครับสักคนหนึ่งเนี่ยก็ให้ดูที่อะไร ศาสนานี่สอนว่าให้ดูด้วยว่านางมีทรัพย์สินหรือเปล่า ถ้าเป็นคนที่มีทรัพย์สินอยู่เป็นคนรวยก็ศาสนาก็ส่งเสริม อันที่สองศาสนาส่งเสริมให้ดูความสวย นะครับเพราะเวลาเราอยู่ภรรยาของเราเนี่ยเป็นคนที่มีความสวยเนี่ยเราก็จะรู้สึกอิ่มเอมมีความสุข อันที่สามก็คือ ให้ดูถึงวงตระกูล นะครับครอบครัวของนางเป็นยังไง พ่อแม่ดีไหม เป็นลูกหลานในสายสกุลไหนเป็นสายสกุลที่ดีไหมตระกูลดีไหมอันนี้เขาก็ให้เลือกเหมือนกัน แล้วก็ดูที่ศาสนา นางมีศาสนาไหม เป็นอิสลามไหมนะครับเป็น บุคคลที่ มีความประพฤติปฏิบัติไหมคุมฮิญาบไหมละหมาดไหมเราก็ต้องดูศาสนาของนางด้วย และที่สำคัญที่สุดเนี่ย หะดีษนบี ของท่านมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขมวดเอาไว้ว่า ฟัสฟัรบิซาติดดีนฟัสฟัรบิซาติดดีน ไอ้คำว่าศาสนาเนี่ย มาที่หลังแต่เป็น สูตรสำเร็จในการที่จะมีความสำคัญมากที่สุดในการที่เรานั้น จะเลือกนะครับ ตาริบัตยาดากะก็คือว่าจะเรียงเนี่ยถ้าหากว่าการจัดเรียงกันว่าทรัพย์สินความสวยวงตระกูลและศาสนาเนี่ยเวลาเรียงเนี่ยต้องเรียงย้อนกลับว่าต้องเอาศาสนามาอันดับแรกอันที่สองคือสายสกุลที่ดีอันที่สามคือความสวยและอันที่สี่คือทรัพย์สินเวลาเรียงให้เรียงย้อนกลับ งั้นศาสนาจึงเป็น เรื่องแรกที่เราจะต้องเลือกนะครับผู้หญิงก็เหมือนกัน นะครับจะเลือกผู้ชายเนี่ยก็จะต้องเลือกที่เขามีศาสนา เขามีศาสนาเขามีการนำเอาศาสนามาอยู่ในการดำเนินชีวิตของเราของเขาถ้าหากว่าชายใดก็ตามที่เขาเอาศาสนามาวางไว้ข้างหน้าแล้วเดินตาม นั่นแหละครับ ให้เลือกคนนี้นะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นผู้ชายที่เอาศาสนาไปวางไว้ข้างหลังและเดินนำหน้าศาสนาไอ้อย่างเงี้ยเอาเก็บไว้ก่อนนะครับเอาเก็บไว้ก่อนเพราะเนื่องจากว่าอะไรครับ เพราะปัญหามันจะเกิดขึ้นอย่างมากและพอเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นปุ๊บ เขาจะ ตัดสินด้วยกับอารมณ์ตัดสินด้วยกับสังคมประเพณีนิยมนะครับจะไม่เอาศาสนา มาตัดสินและเมื่อไม่เอาศาสนามาตัดสินท่านพี่น้องครับมันพังหมดเลย พังทั้งชีวิตพังทั้ง กฎและก็ระเบียบที่ศาสนานั้นได้กำหนดเอาไว้ งั้น ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับการที่ เราจะใช้ชีวิตคู่อยู่กับใครเนี่ยเราก็จะต้องดูแล้วก็ต้องเลือกเอาไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลือกคนที่มีศาสนานั้นเอาไว้ก่อน บางครั้งเนี่ยเรา เมื่อแต่งงานกันไปแล้วเนี่ยบางทีเรา สันดานดิบนะครับ มันเพิ่งจะมาเกิดขึ้นหลังจากที่แต่งงานไป เราก็ต้องค่อยๆบางอย่างเนี่ยที่เราเนี่ยไม่ค่อยพอใจ นะครับอาจจะเป็นว่าภรรยาของเราเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับ บ้านช่องห้องหับอาจจะไม่ได้เก็บเรียบร้อยอะไรมากเราก็ต้องค่อยๆค่อยๆปรับค่อยๆบอกกันไปนะครับหรือว่าภรรยาของเราเป็นคนที่บางทีอาจจะไม่ใช่คนที่พูดเพราะนะครับ อาจจะไม่เป็นคนที่จะจ๋าอะไรมากนั้นเราก็ต้อง มองในสิ่งที่ มุมที่ดีเขาเป็นคนดูแลลูกดีไหมโอ้เรื่องของลูกเขาดูแลดีเขาดูแลการศึกษาของลูกดีเขาจัดเตรียม เสื้อผ้าอาภรณ์อะไรให้กับเราอะไรนี้เราก็มองในมุมที่ดีๆนะครับเขาอาจจะเป็นบุคคลที่มีความช่วยเหลือชอบช่วยเหลือสังคมอะไรต่างๆเราก็พยายามที่จะมองในมุมดีๆนะครับเพราะอะไรครับเพราะบางอย่างเนี่ยนะครับสิ่งที่เราเนี่ยไม่พอใจ สิ่งที่เราไม่ค่อยชอบนะครับบางคนเนี่ยมองว่าสวยอย่างเดียวแต่สวยแต่เอาแต่ใจก็มีเยอะนะครับแต่กับผู้หญิงที่ดูธรรมดาฮะแต่เป็นคนที่เอาอกเอาใจพูดเพราะบริการดีเราก็มองในเรื่องที่เป็นสิ่งที่ดีเพราะพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าทรงบอกว่าฟะอาซาอันตักรอฮูชัยอันบางสิ่งที่เราอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่เราไม่ค่อยชอบไม่ค่อยพอใจนะครับวะยะญะอัลลอฮ์และอัลลอฮ์เนี่ยก็จะทำเอาไว้เตรียมเอาไว้ให้กับเราทำเอาไว้ให้กับเราคืออะไรครับคอยรอนกะซีรอความดีมากมายที่จะเกิดขึ้น ถ้ามีน้องก็ลองสังเกตดูนะครับ บางทีเนี่ยเขาอาจจะให้ลูกที่ดีกับเราลูกที่น่ารักกับเรานะครับเราก็ต้องมองในสิ่งที่ดีแล้วก็ผลพวงของการมีลูกที่ดีเนี่ยท่านพี่น้องลองคิดดูว่ามันจะได้รับความ เพิ่มพูนขนาดไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งชีวิตหลังความตายไปแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าใครมีลูกที่ดีมีลูกที่ซอและห์ เขาจะพบเลยว่าอัลฮัมดุลิลละห์สำหรับตัวเขาเป็นอย่างยิ่งดังนั้นการอบรมเลี้ยงดูลูกนะครับให้เขานั้นได้มีศาสนาให้เขานั้นได้เรียนรู้เรื่องราวของศาสนาเขาจะรู้ว่าอะไรที่เขาจะต้องทำ ในตอนไหนเวลาใดเขาจะเป็นใครในขณะที่เขานั้นอยู่ในช่วงเวลาไหน เขาอยู่กับครูเขาก็จะทำตัวเป็นนักเรียน เขาอยู่กับพ่อแม่เขาก็จะทำตัวเป็นลูกเขาอยู่กับเพื่อนเขาก็จะทำตัวเป็นที่ปรึกษาเป็นมิตรเป็นกัลยาณมิตรที่ดี ดังนั้น อิสลามเนี่ยจึงสอน ให้คนคนหนึ่งเนี่ยได้รู้ถึงวิธีการปฏิบัติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอัลกุรอาน คัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยได้ให้ตัวอย่างเอาไว้อย่างมากมาย นะครับถ้าหากว่าเราเนี่ยได้ศึกษา แล้วก็ทำความเข้าใจกับอัลกุรอาน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอการทำความเข้าใจในอัลกุรอานเนี่ยมันเป็นฮักของกุรอานที่เรานั้นจะต้องให้สิทธิกับอัลกุรอานอยู่แล้วดังนั้น การที่ชายคนหนึ่งหรือว่าคนคนหนึ่งเนี่ยนะครับ ได้ให้ความเข้าใจกับอัลกุรอานนั้น อัลฮัมดุลิลละห์ครับเขาก็จะได้เรียนรู้ถึง กรอบและก็ระเบียบที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้านั้นได้จัดวางเอาไว้ให้กับผู้ที่นับถือนะครับดังนั้นการอ่านอัลกุรอานการเรียนรู้เรื่องราวของอัลกุรอานการ ใช้เวลานะครับอยู่กับอัลกุรอานเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นสำหรับผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามทุกๆคนนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับท่านพี่น้องที่ติดตามรับชมรายการมูลเหตุแห่งการประทานอัลกุรอานนะครับประวัติศาสตร์เนี่ยได้สอนเราให้เรานั้นได้ เรียนรู้เรื่องราวต่างๆเอาไว้อย่างมากมายดังนั้น ใน เราก็จะมาอยู่กันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายการนี้นะครับก็จะเป็นรายการที่จะนำเสนอข้อมูลต่างๆที่อายะห์อัลกุรอานนั้นได้ลงมาเกี่ยวกับพฤติกรรมของคนในอดีตแล้วอิสลามก็นำมาสอนซึ่งเราสามารถที่จะนำ คำสอนดังกล่าวเหล่านั้นมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราก็ฝากทุกท่านให้ติดตามรายการมูลเหตุแห่งการอัลกุรอานครับในช่วง ของทีวีมุสลิม TMTV ของเราเนี่ยนะครับต่อไปนะครับวันนี้ต้องจากลากันแล้วครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.